สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยกับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะในช่วงของสำนึกของสังคมโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะได้คุยกันกับคุณวัดติงสมิตรค่ะท่านเป็นประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวภาระหน้าที่รวมถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนใหม่นะคะที่มี ได้รับการแต่งตั้งมาสี่ท่านด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันกับคุณวัดเลยนะคะสวัสดีค่ะประธานวัดคะ
สวัสดีครับคุณอ้อมครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ ค่ะทราบว่าตอนนี้ในส่วนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินั้นได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกสี่ท่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนื่องจากประธานศาลฎีกาคนใหม่เนี่ยนะครับร่วมกับประธานศาลปกครองสูงสุด ได้มีคำสั่งแต่งตั้งเนี่ยนะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยแห่งชาติเนี่ยนะเป็นการชั่วคราวเนี่ยสี่ท่านเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งนะครับวันศุกร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสองนะครับ แล้วก็มีผลคำสั่งมีผลตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ เอ่อ เหตุนี้เนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นเช่นนี้เนี่ยก็เป็นไปตาม กฎหมายนะครับที่ให้อำนาจของประธานศาลเนี่ยทั้งสองศาลในการร่วมกันแต่งตั้ง เนื่องมาจากว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสองครับ มีกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยสองท่านเนี่ยนะครับลาออก
อืม
นะครับทำให้กรรมการที่เหลือรวมทั้งผมนะครับมีเหลือแค่สามท่านนะครับ ซึ่งไม่ถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยของกรรมการทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยเปิดประชุมกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติไม่ได้นะครับ
อืม
คือเปิดไม่ได้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยเป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
ถ้านับจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสองก็เป็นเวลาทั้งสิ้นเนี่ยเก้าสิบสองวันนะครับสามเดือนนะเศษๆนะครับ
อืม
เราไม่สามารถประชุมได้ ก็ทำงานได้อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับกรรมการชั่วคราวทั้งสี่ท่านเนี่ยนะครับก็ดูจากเพศนะครับก็มีชายสองหญิงสองครับ
อืม
ก็รวมกับ กรรมการและประธานกรรมการปัจจุบันซึ่งมี ชายหนึ่งหญิงสองนะรวมแล้วเนี่ยก็ จะเป็น ผู้ชายเนี่ยสามคนเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้หญิงสี่คนครับ
อ๋อค่ะ ค่ะก็ผู้หญิงเข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับสี่ท่านที่ที่เข้ามาเนี่ยครับก็ ท่านแรกนะครับ
ค่ะ
ชื่อท่านสมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พรหมรสนะครับ
ค่ะ
อดีตท่าน เป็นเคยเป็นอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ
อืม
นะครับท่านเกษียณอายุราชการจากกระทรวงยุติธรรมแล้วนะครับ ก็ ท่านก็ได้เข้ามาเป็นกรรมกรรมการชั่วคราวหนึ่งในสี่ท่านนะครับ สำหรับท่านที่สองนะครับก็ชื่อนะครับท่านอารีวรรณจตุทองนะครับ
ค่ะ
หรือที่เรารู้จักชื่อเล่นของท่านว่าชื่ออ้วนนะครับ
อืม
ท่านก็ จบการศึกษาเนี่ยมาสองด้านด้วยกันด้านแรกก็คือเป็นพยาบาลนะครับ
อ๋อ
ด้านที่สองเนี่ยท่านก็มาเรียนกฎหมายต่อนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำงานตอนหลังก็ทำงานด้านกฎหมายโดยเฉพาะด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับเช่นด้านสิทธิสตรีนะครับ แล้วก็ด้านอื่นๆนะครับ นอกจากนั้นท่านก็ยังเคยเป็น จัดรายการทางโทรทัศน์ด้วยวิทยุด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เคยทำงานด้าน งานองค์กรของรัฐเนี่ยนะครับอยู่สองแห่งด้วยกัน
ค่ะ
คือที่สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับ
อืม
และมีช่วงหลังสุดเนี่ยก็มาย้ายมาทำงานที่สำนักงานนะครับกสทชนะครับวิทยุโทรทัศน์อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ก็ปัจจุบันเนี่ยท่านก็มาทำหน้าที่เป็นกรรมการชั่วคราวเนี่ยนะครับ คราวนี้ท่านที่สามเนี่ยนะครับก็เป็น สุภาพสตรีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือท่านพิรมศรีประเสริฐ
อืม
ท่านเนี่ยจบทางด้านรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะครับ อดีตเนี่ยท่านเป็น เลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ ได้ได้เกษียณไปนะครับแล้วก็
อืม
แล้วก็ได้รับแต่งตั้งเข้ามาเป็นกรรมการชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านสุดท้ายนะครับก็ชื่อท่านสุวัฒน์เทพอารักษ์นะครับ
ค่ะ
ท่านท่านสุวัฒน์เนี่ยนะครับ ได้จบการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์นะครับและก็ด้านพัฒนา บริหารศาสตร์นะครับ แล้วก็ท่านเคยเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งเป็นนะครับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
อืม
เรียกชื่อย่อว่าสำนักงานกปรกไก่ปปรเรือนะครับ
อืม
สำนักสำนักงานนี้นะครับล่าสุดนี่เนี่ยก็เป็นส่วนราชการที่ไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงหรือทบวงกรม แต่ว่ามีฐานะเป็นกรมอยู่ในสายการบังคับบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะครับแต่ท่านสุวัฒน์ท่านก็เกษียณอายุราชการมาแล้วนะครับ
อืม
เพราะนั้นก็ท่านก็จะมาเป็นกำลังหลักด้านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับงานทางด้านชุมชนทั้งหลายแหล่นะครับซึ่งก็ท่านก็มีทำความถนัดและก็มี ประวัติการทำงานด้านด้านนี้มาก่อนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็บัดนี้เราก็มีคณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนครบทั้งเจ็ดท่านแล้วนะครับ แล้วณวันที่นะครับวันพุธ ที่หกเนี่ยครับพฤศจิกายนสองห้าหกสองนะครับ ทางสำนักงานกสมเนี่ยครับได้มีการประชุมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และเชิญกรรมการชั่วคราวทั้งสี่ท่านเนี่ยนะมา ทราบถึงภาระหน้าที่ของท่านเพราะว่า เรามีงานด้านคุ้มครองสิทธิและด้านส่งเสริมสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับรอการประชุมอยู่นี่จำนวนมากนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็จะเปิดการประชุมเนี่ยนะครับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ ครั้งแรกหลังจากที่ ว่างไปเนี่ยนะครับว่างเว้นไปเนี่ยสามเดือนเสร็จนะครับ ในวันอังคารที่ สิบสองนะครับพฤศจิกายนเป็นต้นไปครับแล้วเรามีการประชุมทุกสัปดาห์เลยครับ
อืมค่ะ ก็เท่ากับว่าทำให้ เอ่อ การแต่งตั้ง คณะกรรมการทำให้มีคณะกรรมการครบในการทำงานทุกด้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้ว มีผลกับการขับเคลื่อนงานภารกิจงานมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับมีที่มีผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือนะครับงานด้านแรกคืองานคุ้มครองสิทธิมนุษยชน
อื
นะครับ
ม
เนื่องจากระยะเวลาสามเดือนเศษที่ผ่านมาเนี่ยครับ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยนะครับไม่สามารถเปิดประชุมได้แต่ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ภายในเนี่ยก็ยังดำเนินการไปนะครับเช่น เรื่องร้องเรียนที่ได้มีการร้องเรียนเข้ามาหรือเรื่องที่คณะกรรมการเห็นสมควรหยิบยกขึ้นมาพิจารณานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับและดำเนินการตรวจสอบไปในระหว่างนั้นและเสร็จการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว และมีการจัดทำร่างรายงานผลการตรวจสอบขึ้นมาเพื่อเสนอให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยพิจารณาให้ความเห็นชอบและออกเป็นรายงานผลการตรวจสอบส่งไปยังคู่กรณีที่เกี่ยวข้องทราบต่อไปนะครับทราบและปฏิบัติต่อไปนะครับ ในช่วงเวลาสามเดือนเศษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราได้ดำเนินการ ยกร่างนะครับ รายงานผลการตรวจสอบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบคำหกสิบเนี่ยเรื่องนะครับ
อื
ซึ่งประกอบด้วยเนี่ย
ม
จำนวน มากกว่านั้นในรายละเอียดเพราะบางคำร้องเนี่ยก็มีหลายคำร้องด้วยกันนะครับ
ค่ะ
จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบเรื่องนะครับก็ปรากฏว่า ถ้าเราเนี่ยจะพิจารณาสัปดาห์ละยี่สิบห้าเรื่องนะครับ จะต้องใช้เวลาเนี่ยเกือบเกือบสองเดือนนะจึงจะประชุมเสร็จนะครับเพราะว่าทุกสัปดาห์เนี่ยจะต้อง
อืม
เฉลี่ยแล้วจะต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเรื่อง นะก็
อืม
ซึ่งก็จะเป็นเรื่องหนักเนี่ยสำหรับกรรมการใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับกรรมการเก่าเนี่ยท่านก็ทำงานมาหลายปีแล้วท่านก็อาจจะ ไม่ไม่หนักใจนักแต่ว่าจะเป็นภาระแก่กรรมการใหม่แก่กรรมการใหม่ก็ต้องเปิดโอกาสให้ท่านได้
อืม
ได้ทราบ เอกสารประกอบการประชุมและศึกษาเรื่องนั้นๆเนี่ยก่อนถึงวันประชุมครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับร่างรายงานผลการตรวจสอบซึ่งกระทบถึงประชาชนโดยตรง ถ้าเกิดมีรายงานผลการตรวจสอบไปมีข้อเสนอแนะไปนะครับออกไปจะได้นำไปสู่ภาคปฏิบัติต่อไป แล้วรวมทั้งก็ยังมีประเด็น เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าข้อเสนอแนะเรื่อง
ค่ะ
พนักงานจ้างเหมาบริการเป็นต้นนะครับซึ่งก็กระทบกับงานภาครัฐนี่มายาวนานนะครับ
อืม
เรื่องนี้เรากำลังจะออก ข้อเสนอแนะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับและหาแก้ปัญหานี้กับภาครัฐต่อไป ก็อาศัยรอการประชุมของคณะกรรมการสิทธินะครับ อันนี้ด้านการคุ้มครองสิทธินอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องรายงานการคุ้มครองสิทธินะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีเรื่องที่นะประชาชนได้ร้องเรียนมา แล้วก็ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็เห็นสมควรที่จะเสนอให้คณะกรรมการ พิจารณานะครับรับไว้เป็น คำร้องให้ตรวจสอบต่อไป คือการร้องเรียนทุกเรื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าร้องต่อเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยจะสามารถตรวจสอบแล้วก็ออกรายงานการรายงานผลการตรวจสอบไปได้นะครับ ต้องเสนอให้นะครับคณะกรรมการประชุมและลงมติว่าจะรับหรือไม่รับไว้เป็นคำร้อง
อืม
เพราะบางเรื่องที่ประชาชนร้องมามันไม่ใช่เรื่องใน เนื้อหาของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเลยถ้าเรื่องเหล่านั้นเราก็เราก็จะไม่รับ
อ๋อ
และบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สมควรจะต้องได้รับการแก้ไขจากส่วนราชการอื่นเนี่ยโดยตรงเสียก่อน
อืมค่ะ
เราก็จะส่งเรื่องนั้นให้ส่วนราชการอื่นเนี่ยไปแก้ไขปัญหาก่อน ถ้าแก้ไขไม่ได้หรือว่ามีการต่อมามีปัญหาการละเมิดสิทธิ์เนี่ยเราจึงจะเข้าไปแก้ไขนะครับคณะกรรมการสิทธิ์จึงจะเข้าไปแก้ไขในภายหลัง อันนี้คือคือคือด้านด้านการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ เอ่อเรื่องที่เราจะเสนอให้คณะกรรมการเนี่ย ได้ประชุมและลงมติรับไว้เป็นคำร้องเนี่ยนะครับ ในวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย มีจำนวนเนี่ยสิบห้าคำร้องด้วยกันนะครับ
อืม
ซึ่งบางคำร้องนี่นะญาติของ ผู้เสียหายในขณะนั้นเนี่ยครับยังผู้เสียหายยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้นะครับ
อืม
แล้วก็เราก็เห็นควรรับไว้เป็นคำร้องและเสนอให้คณะกรรมการพิจารณาลงมติเนี่ยรับไว้เป็นคำร้องเพื่อจะตรวจสอบต่อก็ปรากฏว่าต่อมาเนี่ย ผู้เสียหายทางนั้นเนี่ยก็เสียชีวิตไปก็กลายเป็นผู้ตายไปนะครับแต่ว่าเราก็ยังคงต้องตรวจสอบต่อไปครับถ้าเป็นถ้าเราตรวจสอบแล้วเห็นว่าเป็นความผิดของหน่วยงานของรัฐเจ้าหนี้อื่นๆนะครับเราก็จะมี
อืม
รายงานผลการตรวจสอบและพร้อมข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาและเยียวยาความเสียหายด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องด้านการคุ้มครองสิทธินะครับ
อืมค่ะ
นอกจากนี้มันยังมีงานอีกด้านหนึ่งครับเขาเรียกว่าด้านส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ซึ่งหมายความว่าเราจะมีการจัดเนี่ยนะครับ ดำเนินการอบรมฝึกฝึกอบรมเนี่ยนะครับให้องค์ความรู้ด้านสิทธิให้สิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับทั้งแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชน เพราะว่าตามข้อมูลเนี่ยที่มีอยู่นะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่นะ ก็อาจจะเนี่ยนะครับ ขาดนะครับองค์ความรู้เนี่ยเนี่ยทางด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ขาดไปนะครับคือขาดตกบกพร่องคือน้อยไปนะครับ
อืม
ส่วนทั้งเราก็เติมเต็มให้ให้ให้ ได้ทราบเนี่ยได้ครบถ้วนขึ้นมานะครับ ส่วนประชาชนเนี่ยนะครับก็อาจจะ มีลักษณะที่ว่า ความเข้าใจเกี่ยวเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับอาจจะเกินไปนะครับแล้วก็ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องสิทธิมนุษยชนแต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเราก็จะต้องดำเนินการเนี่ยให้ประชาชน ได้ทราบว่า สิ่งที่เขาเข้าใจว่าเป็นสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ความจริงนั้นไม่ใช่นะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเขาจะได้เข้าใจถูกต้องคือพูดง่ายๆว่าเข้าใจเกินไป ด้านเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยขาดไปส่วนประชาชนก็อาจจะเกินไปเราก็จะต้องจูนทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้เข้าใจตรงกันนะเพื่อแก้ไขปัญหาในการอยู่ร่วมกันครับ
อืม ค่ะ เอ๊ะ ท่านประธานพอจะ เอ่อ ยกตัวอย่างในเรื่องของกรณีคำร้องที่ เอ่อ ในส่วนของประชาชนนะคะ ที่ได้ส่งเข้าไปถึงคณะกรรมการสิทธิ์ แล้วก็ เอ่อ แบ่งเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องที่ว่าบางเรื่องนั้นก็ไม่เกี่ยว นะ เรื่องที่ไม่เกี่ยวนี่จะเป็นเรื่องประเภทไหนบ้างนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ เป็นเรื่องที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องดูแลรับผิดชอบอยู่แล้ว อย่างนี้ค่ะ คือพอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆได้ไหมคะ
ครับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายประเภทด้วยกัน ผมยกตัวอย่างสักประเภทหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เช่นว่านะครับชาวบ้านเนี่ยนะครับ ไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้จ่ายนะครับ
อืม
กู้เงินมานะครับ
ค่ะ
กู้จาก ชาวบ้านอีกคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะมาใช้ใช้จ่ายเงินนะครับ แล้วก็ทำหนังสือสัญญากู้กันไว้นะครับ พอครบกำหนดแล้วเนี่ยลูกหนี้ไม่ยอมใช้เงินคืนเจ้าหนี้
ค่ะ
เจ้าหนี้ก็จะมาร้องต่อคณะกรรมการสิทธิ์ว่าเนี่ย เงินกู้ที่ตน ให้ลูกหนี้กู้ยืมไปเนี่ยลูกหนี้ไม่ยอมคืนให้ก็ขอให้คณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยช่วยตรวจสอบ แล้วก็
อืม
บอกให้ทางลูกหนี้มามาจ่ายคืนให้ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของหนี้สินหนี้หนี้สินทางแพ่งธรรมดานะครับ
อืม
เมื่อลูกหนี้เนี่ยไม่ชำระหนี้เนี่ยเจ้าหนี้ก็ต้องไป ฟ้องร้องเนี่ยบังคับคดีขอให้ศาลเนี่ยนะฟ้องร้องต่อศาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้ออกคำพิพากษาเนี่ยนะครับบังคับให้ลูกหนี้ชำระหนี้เรื่องนี้นี่คณะกรรมการสิทธิไม่มีอำนาจที่จะพิจารณาเรื่องนี้เลยครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกนะครับที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ
อืม โอ
ก็แสดง้ว่าทางประชาชนเนี่ยก็ยังเข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชนที่ที่เกินแบบนี้นี่นี่เข้าใจเกินไป
เข้าใจผิดคลาดเคลื่อน
คือเข้าใจว่าตนเองมีสิทธิ์เข้าใจผิดไปว่าตนเองมีสิทธิ์ความจริงเรื่องนี้มันไม่ไม่ใช่สิทธิ์ที่จะมา
อืม
ร้องต่อคณะกรรมการสิทธิ์ว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน มันเป็นแต่ว่าเป็นการเนี่ยนะครับไม่ชำระหนี้ตามที่ได้สัญญากันไว้ นะครับก็จะต้องไปดำเนินการทางศาลนะอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะออกคำออกรายงานแนะนำให้ไปดำเนินการทางศาลไปนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องที่เนี่ยเห็นว่าเนี่ยนะครับ มันควรจะต้องได้รับการแก้ไขเนี่ยจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกันก่อนเนี่ยนะครับ เช่นว่าเนี่ยนะครับ ถ้านะครับประชาชนเนี่ยนะครับ ร้องบอกว่าเนี่ยตนได้มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะมาเนี่ยนะครับขับไล่ให้ออกจากที่ดินแปลงนั้นโดยอ้างว่าเป็นที่สาธารณะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิ์ในที่ดินทำกินใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็ต้องดำเนินการเนี่ยโดยเนี่ยนะครับงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่ดูแลเนี่ยในที่ดินแปลงนั้นเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนครับก็ต้องเป็นที่ดินสาธารณะใช่ไหมครับของรัฐเนี่ยนะครับ ก็เป็นต้องดำเนินการเป็นด้านด้านก่อน
อ๋อ
นะครับเช่นว่าถ้าประชาชนเห็นว่าตนเป็น
อ๋อค่ะ
เจ้าของที่ดินแปลงนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องไปพิสูจน์สิทธิ์กันว่าตนเองมีมีสิทธิ์ในที่ดิน นั้นเนี่ยอย่างไรบ้าง
อ๋อ
ซึ่งการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
และในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ต้องไปจบที่ศาลว่าใครเป็น
อืม
ผู้ที่มีสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้นนะครับ คณะกรรมการสิทธิ์ในกรณีนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไป
อืม
วินิจฉัยตรวจสอบและวินิจฉัยได้
อืม
เราเรื่องนี้เราก็จะแนะนำให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการทางด้านนั้นก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างนึงนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายตัวอย่างนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่ายัง จริงๆแล้วเรา เรายังมีความรู้เรื่องนี้คลาดเคลื่อนหรือเข้าใจผิดไปเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับภาคประชาชนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวโอกาสครั้งต่อๆไปก็จะได้เรียนเชิญให้มาแนะนำสร้างความเข้าใจให้มากขึ้นกว่านี้ด้วยนะคะ ค่ะ
ค่อยๆสะสมครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานวัดติงสมิทธมากเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้แล้วก็ความกระจ่างกับเราในหลายๆเรื่องนะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ นั่นก็คือคุณวัดติงสมิทธนะคะ ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ ที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้ความเข้าใจไขข้อกระจ่างให้กับเราในเรื่องของสิทธิมนุษยชนมากขึ้นนะคะ ว่าเอ๊ะสิทธิมนุษยชนนั้นแบบไหนที่เรียกว่าเป็นสิทธิมนุษยชน